สวัสดีครับ ฮะ ถอน <laughs> เอามาดูทีมงานรถแรงหน่อย วิ่งไกลไหมพี่ วิ่งไกลไหม นู่นนะ โอ้ ทีมงานรถแรงที่ เทดินถมที่นะครับที่ อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด แต่ละคันนี้เขาบอกว่าสุดๆทั้งนั้นครับจริงหรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวมาดูกัน โอ้ควันควัน ควันกระโบงโฉงเฉง ดินเนินๆกันเลยครับ นี่ควันแทบมองไม่เห็นรถเลยนะเนี่ย ทีมงานส่วนใหญ่นี่มาจากสุรินทร์ครับ ต่างถิ่นต่างที่ แต่วันนี้ก็มาลุย เสิร์ฟความมันกันที่เดียวกันนี่แหละ อยู่ด้านข้างกับ อริยะ เมืองร้อยเอ็ด นี่ มันๆกันเลย มี กองทัพ แทรกเตอร์คูโบต้า3 คันครับคอยบริการอยู่หน้างาน ทีมงานบอกว่า วิ่งไกลพอสมควรนะ ไปกลับนี่10 กว่าโลเลยนะครับ นี่ โบกจมโชว์หน่อยวะ ไปตามมือแล้วครับ ดัมแมนอยู่ตรงไหนก็มาตรงนั้นแหละ6 ล้อ ดูแล้วเนี่ยถ้าไปลึก ก็อาจจะจมได้ครับ ผมเต็มนี่เลยป่ะพี่ อ๋อ กี่ไร่เนี่ย7 ไร่ แปลงใหญ่เลยครับ แปลงใหญ่6 ล้อก็เยอะด้วย นิ่มๆกันครับ นี่ครับดูสัญญาณมือนะครับดูสัญญาณมือ วนครับวนเนี่ย ก็คือในพื้นที่ตรงนี้เนี่ย ดัมแมนเนี่ยเขาใหญ่สุดนะ6 ล้อจ้องเชื่อฟัง นี่ถ้าไม่บอกพอได้ลงไปนู่นเลยนะเนี่ย ดินก็จะเป็นดิน เปียกๆนะครับ หน่อยตัวนู้นแข็งตัวนี้ไม่แข็งนะอ่อนนิ่มๆ พอแบบ หนืดกำลังดี นะครับ หนืดกำลังดีว่าอย่างนั้น กองทัพรถแทรกเตอร์คูโบต้าครับ ดันปรับเกียร์ งานใหญ่ครับงานใหญ่ วิ่งไกล6 ล้อก็เยอะหน่อย เห็นทีมงานบอก ประมาณเกือบ30 คันเลยนะ แหม่เสียงท่อดังกึกก้อง เสียงท่อดังกึกก้องเลย เอายาวไปยาวไป เนี่ย โอ้ สุดยอดสุดยอด ทีมงานเจนุชสั่งลุย ควันดำปีควันดำปี เอามาเลยลูกพี่ ฮะ อ้าว ติดบ่ อ๋อติด เทออกครึ่งหนึ่งครับลดน้ำหนัก นี่ก็ ทีมงานณรงค์ นะครับ ทีมงานณรงค์ทรัพย์รุ่งเรือง ใช่ไหมเนี่ยอ่านผิดหรืออ่านถูกเนี่ยเดี๋ยว โว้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  โอ้ยเกือบไป <laughs> เกือบชนกัน <laughs> เอามา โอ้ยหวาดเสียวเหลือเกิน หวาดเสียวหวาดเสียว ทีมงานเจนุชเล่นหวาดเสียวแล้วครับ ควันดำดีเหลือเกิน ทีมงานณรงค์ทรัพย์เจริญครับ โอ้ ขออภัย แหมตัวหนังสือเล็กไป อ่านยังไงเป็นทรัพย์รุ่งเรืองไปได้ นะณรงค์ทรัพย์เจริญครับ อ้าวมาดูเนี่ย ด่วนพิเศษของแท้ จัดหนักจัดเต็มมาเลยครับ นี่ถ้าไม่เกรงใจดัมแมนนี่ลงไปนู่นแล้วนะเนี่ย เกรงใจดัมแมนเฉยๆ พี่เขากะเอาแบบแทรกเตอร์ไม่ต้องใช้งานกันเลย เนี่ย ของแท้ของแท้